มาตอบคำถามสำหรับคนที่กำลังสนใจ DENZA D9 ตัวนี้นะครับ มีรุ่น Performance กับรุ่น Premium ส่วนต่าง 700,000 บาทเนี่ย มีออปชันอะไรแตกต่างกันบ้างและคุ้มไหมไปดูกัน
ข้อแตกต่างระหว่างรุ่น Performance กับ Premium นะคะ สิ่งแรกเป็นไฟ Daylight ด้านหน้าค่ะ
ในตัวฟังก์ชันเบาะนวดของเขาในตัวนี้มีฟังก์ชันการนวดให้ถึง 5 รูปแบบมาพร้อมกับปรับระดับความแรงได้ถึง 3 แบบเลย
เบาะหนังของเขาเป็นวัสดุเบาะหนัง Nappa ค่ะ นั่งสบายนุ่มนวลมากเลย
กระจกมองหลังเป็นระบบสตรีมมิ่งเป็นกล้องสามารถมองเห็นได้ชัดเจน แม้ผู้โดยสารนั่งครบ 7 ตำแหน่งก็สามารถมองทะลุไปถึงด้านหลังได้ ประตูคู่หน้าในรุ่นพรีเมียมก็ได้มาเป็นแบบประตู soft close ตั้งแต่ในราคา 1,999,900 บาทเท่านั้น ปิดนุ่มนวลเบาๆแบบนี้เลย ความสะดวกภายในที่ให้มาก็มาพร้อมกับในตัวตู้เย็นของเขาสามารถปรับองศาได้ถึง-6 องศา แช่เครื่องดื่มเย็นๆ รวมถึงไอศครีมได้ด้วยในตัวนี้สะดวกสบายเหมาะกับเด็กๆ มากๆเลยในตัวนี้ หยิบขึ้นมาเปิดแล้วก็เปิดกิน แบบนี้นะครับผมพร้อมกับตัวโต๊ะของเขาสามารถวางทำงานหรือว่าวางเพื่อกินข้าวก็ได้ด้วยในตัวนี้สะดวกสบายมากๆ เป็นไงบ้างครับสำหรับ 2 รุ่นที่คิวพาไปรับชมกันในตัวทั้ง Performance ราคา 2,699,900 บาท และในรุ่นตัว Premium ราคา 1,999,900 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเข้ามาทดลองขับ หรือเข้ามาดูรถจริงสามารถเข้ามาหาได้เลย ที่โชว์รูม DENZA SUSCO Beyond Infinite สาขาสาธุประดิษฐ์นะครับหรือว่าโทรติดต่อทางด้านล่างเบอร์จะขึ้นมาให้ตรงนี้เลยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ